สวัสดีครับอยู่รายการ Siwat.Dragon Channel วันนี้เราจะมารีวิว beybladex วี เอส ซี วี เอส นะ สี่สี่ไทรเซราทอป สุดโหดเฟี้ยว เราจะมากันวิเคราะห์กัน แล้วก็เราจะมาแกะด้วยกัน จะวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์แบบแรกครับ ตรงนี้ ใครเห็น มีแบบว่าเราจะวิเคราะห์กันว่าไทรเซราทอปนี้เป็นสาย defense ที่แบบมีตัวล็อกเสริมในตัวล็อกที่เป็นเหล็กกับพลาสติก เราจะมาดูว่าจะใส่ยากหรือไม่ เราจะมาแกะกันดีกว่า เอส อาร์ เอา เอส อาร์ แกะปึ๊บอ่ะ แกะนะแล้วก็จะออกมา ชึบ ชึบอ่ะดึงออกมาให้หมด อันนี้คู่มือ เฮ้ยเซราทอปมีคู่มือบอกแล้ว เดี๋ยวขอมาแกะดูข้อมูลกัน ถ้ากลับไปถ้าจะอะไรก็ตามก็เดี๋ยว วันนี้แค่มารีวิวก่อน แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาสู้ที่บ้านกันดีกว่า วันนี้มาออกข้างนอกแล้วก็ยังไงก็มาชิวๆนะ นี่จะแบบแกะ เอส เอส อาร์ มันจะจะอยู่ นะ ไอ้วันนี้คือที่มันได้อะไร เซราทอปประเทศสี่เจ็ดศูนย์ใส่บุ๊กลบไป โอ้เซราทอปใส่ตีเฮีย ขอโทษขอโทษ เซราทอปใส่ตีมาเรา เก็บกันก่อนนะ อ๋อนี่ไปเอาไปเลย อ่ะเราจะนี่กัน แกะยากจังวะ เอส เอส อาร์ แกะยากจังเออ ไม่ได้ยากหรอกของยาก อันนี้เออเขาทำแบบใหม่นะเนี่ย ไม่มีฮัสไม่มีกระดาษเทปอะปกติต้องมีกระดาษเทปอะไม่ทำแบบใหม่ เราสามารถเปิดได้เลยเฮ้ยนี่ดีนี่ดี ใช้ได้ใช้ได้โอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ วันนี้เรามา เอส อาร์ กันดีกว่า ปึ๊บอ่า โอ้เขาให้ใส่อย่างนี้เลย ใส่แบบใส่ขี้มากเลยอะ เฮ้ยใช้ได้อยู่อันเนี้ยใช้ผ่านเนี้ยใช้ได้ เขาเป็นพลาสติกที่แบบแกะง่ายก็ถือว่าได้อยู่แต่เราจะใช้ไอ้นี่อยู่ดี มา แล้วเราจัดรีวิวก่อนเอ่อเรารีวิวเบรกก่อน เบรกเซลท็อปเอ่อน้ำหนัก ไม่รู้ความแค่นั้นแหละ แต่ดีไซน์โอเคนะ เออไม่ขี้เหร่นะถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่เลยแหละ เนี่ยเขาให้มาแบบสุดยอดอ่ะ มีน็อตแบบอันนี้น็อตสาม อาร์ นะ น็อตสาม อาร์ โคตรจะดีอ่ะเนี่ย เราต่อมารีวิวนี่เลย Ratchet อ่า มันมันมันมีอะไรอ่ะมี L L N ด้วยเฮ้ยสุดยอดอ่ะ สงสัยน่าจะทำแบบ หนึ่งจุดห้า อันนี้คือที่บอก ถ้าหลายคนเขาใส่ไม่ได้ ให้คุณเห็นตรงข้างๆนะ ตรงข้างๆนะ ตรงข้างๆวะ ให้ชี้เลยดีกว่าชี้ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวนี่ให้ชี้ตรงนี้นี่ เห็นเห็นปะทำไมไม่เห็นอ๋อ เออช่างมันเถอะ ถ้าเห็นตรงเนี้ยเราทำการใส่ล็อกตรงนี้ เลย อุ้ยใส่ยากเหมือนกันนะ อ๋อ อ๋อ กูต้องใส่ กูต้องต้องเห็นเห็นตรง ล็อก ที่ล็อกว่างๆวะมันไม่เห็นเอาวะ อืมอ่านี่นี่นี่ ที่ล็อก ตรงนี้ว่างๆ เห็นปะวะ เออ เออขอให้กล้องกล้องไม่ชัดไม่เป็นไร เราอย่าเสียเวลาเราเราล็อกตรงนี้ ขั้นแรกเราเสียไว้ตรงนี้ กดได้เลยกดได้เลยเราไม่ต้องอะไรมากกดเสร็จแล้วก็ล็อกอ่าได้แล้วเห็นไหม เฮ้ย โอ้แต่น้ำหนักเยอะนะ กูว่าแล้วทำไมน้ำหนักมันเยอะ เฮ้ยขอโทษขอโทษด้วย มองไปไหน วันนี้ออกนอกเลยมารีวิวข้างนอกเลยนะ แล้วก็บิดเขาให้มาเป็นบิดหมุนของอ่าไนท์มิล แล้วก็กดนี่อ่ะเห็นไหม เออ นี่ เฮ้ยลูกเล่นมันหนุกดี ใช้ได้อยู่นะ ถ้าไอ้ตรงถ้าส่วนใหญ่บอกว่าบิดตรงนี้เป็นอะไรเหรอก็อย่าถามเลยนะ บิดบิดตัวเนี้ยมันล็อกอย่างเงี้ยแหละ เวลากระโดดติ้ง แต่ตัวอื่นน่าจะใส่ได้แต่มีน้ำหนักเยอะนะเฮ้ยหรือว่าเอาไปเล่นแบบไนท์คิวหรือไนท์แลนด์อ่ะ เออไนท์เมลก็ตามอ่ะเฮ้ยมันดีอยู่นะเนี่ย <laughs> หนุกดี ก็มารีวิวแค่เบสแต่ลง TikTok นะอันนี้ลง TikTok เฮ้ยแต่มันไม่หมุนวะ <laughs> อ๋อ อ๋อมันต้องกดตรงนี้ต้องกดตรงเนี้ยเวลาเรากดตรงเนี้ยเราก็หมุนหมุนหมุนเอ๊ะแต่ถ้าเราไม่กดหมุนมันก็จะเป็น <laughs> ไอ้เหี้ยลูกเล่นตลกอ่ะลูกเล่นน่ารักดีอ่ะเออ ส่วนที่เป็นน้ำหนักก็โอเคให้ผ่าน ผู้ใช้ก็จะเป็นตาเก๋ <laughs> เป็นผู้ใช้ไดโนเสาร์แต่นี่ชอบนะที่ผ่านอยู่ เอ่อ แล้วเชือกที่เขาให้มาน่าจะเป็นเหล็กจริง เพราะว่า ไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าน้ำหนักมันเหมือนแบบว่า โอ้ เยอะอยู่นะ ก็ดูจากหน้ากล่องนะ จากหน้ากล่อง ความความโจมตีความทนแล้วก็ความอึดเสีย แรงเยอะนะ แต่ข้อดีของมันน่าจะเคาน์เตอร์ได้ ก็ถือว่าผ่าน เซตนี้ เหมาะกับ ซื้อ booster แบบ ใครก็ตามอยากเก็บสายไดโนเสาร์อ่ะ ก็ครบแล้วนะ เอาไปเล่นได้เลยนะทีมไดโนเสาร์เนี่ย แต่ผมว่าอยากได้ไซเรทอปเพราะว่ามัน อยากได้ปีกเฉยๆ ปีกกับแรชเชตห้า มันมันมีน้ำหนักดี ก็เลยแบบเออ มันเหมาะดีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันช่วยกระจายมุม แต่ฮามเอียงก็เหมือนไนท์คิวทั่วไป ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ แต่ข้อดีของมันก็คือลูกเล่น <laughs> สนุกดีงั้นสำหรับคลิปนี้ต้อง เอ้ยไม่ใช่สิทุยเดี๋ยวต้องกลับไปเล่นก่อนนะ <laughs> วันนี้เราจะเล่นมุกกันงั้น เราจะกลับไปกันดีกว่า อันนี้ซื้อจากเซนทอปมา เดี๋ยวเราจะไปทดสอบที่บ้านกัน ไป ไปกันเลย มาคราวนี้ เรามาสู้กัน เราจะ สู้ด้วยนี้เกมแรกก่อน วิซาร์ดแอโร่ปะทะไซเดอร์ท็อป เราจะมาสู้กันมา เริ่มแล้ว เริ่มจากวิซาร์ดแอโร่ก่อน เซท็อปได้ไปหนึ่งแต้ม ต่อมาก็ สู้กับอ่า จากเกมสอง ก็ด้วยนี่ สู้เกมสอง ไฟ ความเป็นจริงมันไม่ได้เก่งนะไซเดอร์ท็อปอะ ใช่ไหม มา ล่างของอันนี้ชนะ อันนี้แค่ อันนี้อยู่ ต่อมาสู้กับ ยูนิคอร์นสติงละ จากนี่มา เราจะเอาเซราทอปลงก่อน เราจะสู้แบบรวดเร็ว เพราะว่า สุดท้ายยูนิคอร์นได้ไป ต่อมา ไวท์ไทเกอร์ จับต่อยูนิคอร์นนะ ต้องไวท์ไทเกอร์ด้วย คำตอบก็คือ White Tiger ได้ก่อนไป มา ต่อมาก็จะเป็น Samurai Saber ปะทะไซเรทอป ซามูไรได้ไป แต่ว่าเอาจริงนะไซเรทอปอะถือว่าเก่งอยู่นะ แต่ผมชุดเบาไป <laughs> พอดีมันในนี่รักษาของ ต่อมาก็คือจากเกม Rust Hersius ปะทะไซเรทอปส์ Ready Fight ปะทะกันนะ ศึกจำหน้าอีเฟนกับอีเฟนอะ ไป เล็กแต่ เล็กแต่ก็แจ๋วนะ ขอทีเดียวเล็กแต่แจ๋วมาก สมเป็นเซเรทอปอะตอนนี้ เล็กแบบแจ๋วขอทีเดียวออกมา ต่อมาก็คือ อ่า ต่อมาก็คือ combo แบบ custom ก็คือ เซราทอปเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ กับปะทะจิ้งจอกที่เป็นหนึ่ง หนึ่ง low balance low flat balance อ่ะ เริ่มจากนี้ก่อนเลย จิ้งจอกได้ไป ต่อมา อ่า อะไรวะ ไนเมลวะ ไม่ใช่ดิ อะไรวะนึง อ๋อ ไนแลนด์ปะทะไซเรทอป ฝั่งนี้ต้องเริ่มก่อนเสมอ ของใหม่ต้องเริ่มก่อนเสมอ อ่า อันนี้ ได้ไป แต่ว่าเราจะสู้อีกรอบหนึ่ง แต่คราวนี้เอาไนแลนด์ก่อน เพราะว่าเราลืมไปว่า เออ อีเฟนปะทะอีเฟนเนี่ย มันต้องสู้ด้วยกันสองรอบ แต่ถ้าเป็น stamina stamina สองรอบ attack ก็ attack สองรอบ เราจะสู้กันกัน แต่สุดท้ายนายแรกก็ได้ไปดีนั้นก็ต่อมาเราจะไม่ต้องเสียเวลาละต่อมาวิสาอาร์ค ซีโร่บอลปะทะ เซราทอป ไฟ อันนี้สองรอบเหมือนกัน เพราะว่ามันจบเกมเร็วไง เดี๋ยวมันจะจบเกมเร็ว เซราทอปได้ไป ต่อมา เอ้ย เซราทอปได้ไป แต่ต่อมาก็ ชุดเซราทอปอีกรอบ ชุด เฮ้ย เอาใหม่ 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 อ๋อ ชุด อ๋อ ชุด โอเค ก็สุดท้ายเขาก็ได้ไปดี เจ้าตรงกดตรงเดียวเลยเนี่ย มา เราเรารีวิวเซราทอปมาจบละ เซราทอปถือว่า ถ้าวิเคราะห์แล้วเนี่ย ไอ้ตรงกดตรงเนี้ย ไอ้ตรงบิดที่กดได้เนี่ย ไอ้ตรงกดที่บิดเนี่ย ตรงเนี้ย อ่า มันรู้สึกว่า มันดีกว่า เพราะเวลาเรากระโดดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะดึง คือมันแบบเหมาะกับ วิธีแบบว่าเขากระโดดด้วยการดึงออกมาอย่างนี้ แล้วแบบมันหน้าจอมันกดไม่ได้ อ่ะ อ่ะ กระโดดหน้าจอตรงเนี้ย เนี่ยดูนะ นี่เห็นไหม มันเหมือนแบบว่าตัวล็อกสปริงอ่ะ มันโอเคกว่า ตัวล็อกสปริงอ่ะ ตัวล็อกสปริงอ่ะ โอเคว่ะ แต่ว่าเวลามันโดดอ่ะ มันโดดอย่างงี้เห็นปะแค่กดตรงนี้มันโดดได้ ถือว่า อันนี้ถือว่าไม่เลวนะ เพราะว่ามันโอเคอยู่ แต่ว่า แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นรอยละ เริ่มเป็นรอยเห็นไหม เริ่มเป็นรอยแล้ว จะได้ขายมือสองแล้วล่ะ อันนี้ไม่ได้ขายนะ ได้ขายแค่เบรกอย่างเดียว ถ้าใครจะซื้อเบรกก็อย่าลองดูก่อนว่าจะติดต่อยังไง ก็การค้าขายก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เขาออกแบบมาห้าเหล็กนี่หว่าโอเคเข้าใจละ เข้าใจละทำไมมันเขาต้องการ ratchet ห้ากูเข้าใจละ นี่ เดี๋ยวให้ดูนี่ห้ามุมห้ามุมของมันคือห้ามุมกระจาย เราเปลี่ยนไปทางไหนอ่ะก็ห้ามุมไปอีกแบบหนึ่ง นี่เห็นปะ อันนี้จะเป็นแบบพลาสติกแบบว่าคุณเน้นการโจมตีแบบพลาสติก หรือคุณแบบจะโจมตีแบบเหล็กแต่ว่าก็โอเคไม่ต้องโอเค รวมๆแล้วค่าชูแบบว่า อยู่นิ่งๆก็ได้อยู่ งั้นเรารีวิวแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าเราขี้เกียจละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืม คอมเมนต์ นะอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ เว็บตอนนี้ทำใน TikTok แล้ว แต่เดี๋ยวจะใส่ยิงผมชอบกดแบบนี้ ช่วงคลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย เออลืมละเลย <laughs> บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย